ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ศรีสะเกษเจอกับอำนาจสุดซีดดึงชายน้อย วรวุฒิตะบันปินให้ชาวโลกชม Matchroom ซื้อลิขสิทธิ์ยิงสดทั่วโลก พร้อมเวิร์กพอยท์ช่อง ยี่สิบสาม วันเสาร์ที่ หนึ่ง สิงหาคม เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที โหมโรงกับความเคลื่อนไหวศึกมวยโลก ดับเบิลยู พี Boxing ที่แฟนมวยชาวไทยรอคอยกันมานานกว่า สี่ เดือนแล้ว จะกลับมาจัด สอง สัปดาห์ติดที่ Workpoint Studio คู่เอกในรายการวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่จะถึงนี้ เป็นศึกระดับโลก โดยเอา สอง อดีตแชมป์โลกศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น และอำนาจ รื่นเริง มาดวลกำปั้นกันเอง ซึ่งเป็นรายการที่ต้องเลื่อนไปแล้วถึง สี่ ครั้ง เนื่องจากติดโควิด สิบเก้า แต่แฟนๆก็ยังคงรอคอยที่จะชมศึกนี้ โดยทางอเมริกาก็จะนำไปออกอากาศด้วย ถือว่าแฟนมวยจะได้รับชมมวยมันๆอย่างต่อเนื่อง สอง สัปดาห์ติดๆ ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน รับรองว่าแฟนมวยชุ่มฉ่ำหัวใจกันแน่นอน โดยคู่นี้จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ สำหรับคู่มวยในรายการได้ประกาศเป็นทางการแล้ว นอกจากคู่เอกที่แฟนรอคอยมานานระหว่างศรีสะเกษกับอำนาจที่เลื่อนมาแล้ว สี่ ครั้ง ซึ่งรายการนี้ ล่าสุดทาง MATCHROOM Boxing USA ได้ขอซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดไปให้ชาวโลกได้ชม ซึ่งเป็นโอกาสดีที่แฟนมวยทั่วโลกจะได้ชมฝีมือการชกมวยและการอัดมวยสากลของประเทศไทย ว่าไม่แพ้ชาติใดๆในโลก ชาวไทยรอชมอยู่ที่บ้านทาง Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม เริ่มเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ